นาดำ ถามมาตอบได้ คุ้มไหมที่จะลงทุนซื้อรถดำนาสักคัน
คุ้มค่ะ
คุ้มอ่ะใช้น้ำมันวันหนึ่งสิบไร่เงี้ยเขาใช้ยังไม่ถึงห้าลิตรเลย
ที่บ้านก็มีรถดำนาอยู่นะคะ มีงานจ้างให้ไปดำทุกวันเลยค่ะ
คุ้มค่ะทำของตัวเองด้วยแล้วก็รับจ้างด้วยวันได้ตั้งเจ็ดพัน
มีรายได้ เจ็ดพัน บาทต่อวัน ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพี่แป๋วดารุณีทองฉ่ำ เกษตรกรผู้ประกอบอาชีพรับจ้างดำนา จังหวัดสุพรรณบุรี
คือทำทำประกอบอาชีพมาทุกอย่างแล้วขึ้นเหนือล่องใต้อีสานเหนือขายของไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับรถดำนาเนี่ย
จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพี่แป๋วก็คือ การเปลี่ยนมาทำนาดำนั่นเองครับ
ที่ทำนาดำก็เพราะว่าข้าวดำมันดีต่อเนื่องนะมันดีหลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้านาหวานใช่ไหมไหนจับหญ้าข้าวดีดข้าวเด้งเยอะมากสู้ไม่ไหวทำไปแล้วมันไม่คุ้มพูดกันง่ายๆทำนาหวานไม่พอให้ค่าเช่าเขา เนี่ยคือสิ่งที่ชักจูงจากนาหวานให้มาเป็นนาดำ
การตัดสินใจทำนาดำของพี่แป๋วในวันนั้นทำให้พี่แป๋วได้ผลผลิตมากขึ้นกว่านาหวานเยอะเลยครับ แต่การทำนาดำของพี่แป๋วในตอนแรกก็ยังเป็นการจ้างรถดำนานะครับ แล้วอะไรที่ทำให้พี่แป๋วตัดสินใจซื้อรถดำนาครับ
จ้างรถดำนาเนี่ยเที่ยวหนึ่งก็สามหมื่นเพราะว่า มันไร่ละพันห้ายี่สิบไร่มันก็สามหมื่นถ้าจ้างหลายๆเที่ยวใช่ไหมจากสามหมื่นสองเที่ยวก็หกหมื่นหกหมื่นสามเที่ยวก็เก้าหมื่น พี่ก็คิดว่าเออ เอาเงินตัวที่ จ้างเขาเราซื้อเองดีกว่ามั้ง เพราะว่าถึงยังไงเราก็ทำนาตลอดอยู่แล้ว เลยตัดสินใจซื้อรถดำมาทำของตัวเองแล้วอยู่ต่อมาก็เอ้ยแกไปดำให้ฉันบ้างบ้านนู้นก็แกไปดำให้ฉันบ้างบ้านนี้ก็แกไปดำให้ฉันบ้างบางคนมาหาทียี่สิบไร่สิบห้าไร่อะไรตอนแรกก็ยันหัวชนฝาเลยนะพี่บอกโอ้ยไม่เอาหรอกโอ้ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยตอนนี้รถลากข้านะคะไม่ได้ลากรถตอนแรกดำนาเจ้าหนึ่งก่อนสิบไร่ก็มาจ่ายเงินหมื่นห้าหักค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือเจ็ดพันเฮ้ยวันแรกก็จะเข้าท่าแล้วเอาแล้วสิตอนนี้กลับมานอนคิดดีแฮะวันได้ตั้งเจ็ดพัน ก็เลยจะมายึดเป็นอาชีพแล้วไง ถ้าถามว่าทำนานไหมกว่าจะคุ้มปีเดียวก็คุ้มแล้วค่ะเอาแค่วันละสิบไร่พอหักค่ากล้าแล้วก็วันละเจ็ดพันไม่ต้องกลัวว่าไม่มีงานรถดำคนหาเพียบใครใครก็อยากดำใครก็อยากดำทั้งทุ่ง
การมีรถดำนาเพียงคันเดียวนะครับทำให้พี่แป๋วมีกำไรจากการรับจ้างดำนามากถึง เจ็ดพัน บาทต่อวันเลยทีเดียวครับ พี่แป๋วจึงตัดสินใจซื้อรถดำนาเพิ่มเติม แล้วทำอาชีพรับจ้างดำนามาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
อาชีพดำนาสำหรับพี่คือรายได้เข้ามาหมุนในครอบครัวเนี่ย ดี เงินไม่ขาดมือ ตอนที่ไม่มีรถดำนา คือว่าการเงินก็ติดขัดนะต้องหาเช้ากินค่ำหาหาเช้ากินเช้าว่างั้นเถอะไม่ต้องหาเช้ากินค่ำ ได้มาก็ไปแล้ว ตั้งแต่มีรถดำนา มีเงินส่งลูกเรียน มีเงินซื้อปุ๋ย ซื้อยา การกินอยู่ทุกวันนี้ก็ดีขึ้น ดีมากเลย
เรื่องราวของพี่แป๋วทำให้เห็นความคุ้มค่าของการซื้อรถดำนาได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าแค่เปลี่ยนแนวคิดชีวิตก็ดีขึ้นทันตาเลยครับ หากใครมีข้อสงสัยในการเลือกซื้อรถดำนา สามารถคอมเมนต์หรือลงชื่อกันไว้ที่ใต้คลิปนี้ เพื่อรับการติดต่อกลับจากทางทีมงานได้เลยนะครับ และหากใครอยากรู้เรื่องการทำนาดำเพิ่มเติมอีก สามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube ของสยามคูโบต้าและเพจสยามคูโบต้าได้เลยนะครับ
สำหรับฉันรถดำนาคูโบต้าดีมากคุ้มมาก